เก็บมาเรียบร้อยแล้ว มีตะไคร้ใบที่พี่เอหั่น
หอม
เพราะว่าจะได้โขลกง่ายๆหั่นแล้วมันจะเค็มขึ้นมาอีกทีนึง
อืม
ของแม่ไหมนี่เริ่มเห็นเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องโจ้เอ๋ Channel นะครับ วันนี้พี่เอ๋ทำอะไรกิน
มีวัตถุดิบ มีไก่
พี่โจพูดผิดพูดถูกหิวข้าวแล้วเนี่ยตาลายแล้ว
แล้วก็มี
มีไก่เนาะไก่ก่อน
ค่ะ
ไก่
อันนี้ภูมิใจเสนอเพราะว่าพี่เอไปเก็บเอง พี่โจปลูกใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ข่า
ข่า
ตะไคร้หอมไทย พี่เอเลยใส่ไม่เยอะเพราะพี่โจไม่ชอบกลิ่นฉุนมัน
ตะไคร้
อันนี้เป็น
ได้บอกเพื่อนๆยังว่าทำอะไรนึ่งไก่เหรอ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรมันไม่มีชื่อเพราะว่าพี่เอใส่แบบอยากใส่อะไรก็ใส่ อันนี้เป็นเครื่องหอม
หอม
ที่พี่เอจะไว้ผัด
มีหอมมีกระเทียมมีพริกแห้งเนาะ
อันนี้พี่เอจะโขลก
อืม เดี๋ยวรอ
พี่เอจะเรียกว่าคั่วไก่แล้วกันเนาะ
คั่วไก่คั่วไก่อ่ะ
ใช่ โอเค
เดี๋ยวรอดูต่ออย่างแรกคือ
พริก
พริก พริก
หอมที่พี่เอหั่น
หอม
เพราะว่าจะได้โขลกง่ายๆหั่นไว้เลย
หัวหอมแดงเนาะ
ใช่ค่ะ กระเทียม
กระเทียม
โอเค
ต่อไปก็โขลกให้เข้ากันใช่ไหม
ใช่ อ๋อขอเกลือนิดนึงนะคะ
เกลือ
นึงเดี๋ยวพี่
พี่โจหยิบเกลือให้เกลืออยู่ไหน
เกลืออยู่ใน
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เกลือ
เกลือไอโอดีน เปิ้ลการเป็นคอพอก เกลือ
นิดนึง
ไม่นิดละ <laughs> น่าจะเยอะแล้วพี่โจ เพราะว่าพี่เอกจะทำกับข้าววันนี้จำใส่แต่เกลือกับน้ำปลาร้านะคะ
แล้วก็โขลก ต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับพี่เอ๋
นี่ค่ะขั้นตอนการคั่วเครื่อง
ขอดูหน่อย
พี่เอกจะตำหยาบๆนะคะ
อันนี้คือโขลกเมื่อกี้นะ
ใช่หยาบ
แล้วก็เอามาคั่วใช่ไหม
ๆคั่วเลยค่ะพริกก็หยาบๆนะไม่งั้นมันจะเผ็ดพี่เอกต้องการ ความเป็นลาวๆนิดนึง
บ้านๆลาวๆนะ พี่โจ้กับพี่เอ๋ชอบกินอาหารบ้านๆลาวๆแบบนี้นะครับ
พี่เอกก็จะเลี่ยงอาหารประเภททอดๆผัดๆนอกจากจะอยาก
โอ้ฉุนจมูกขึ้นละ
อะไร พี่ก็ต้องฉีดในสูตรนิดนึงเพราะพริกแห้งไง
คั่วให้แห้งเลยใช่ไหมอันนี้
คั่วให้มันหอมอะค่ะพี่โจ
ให้มันสุก
ลืมเอาไฟอ่อนนะคะ อย่ารีบตอนนี้รีบไม่ได้นะ หอมหรือยังหอมหอมหอมแขกเนาะ
หอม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 กลิ่นหอมกลิ่นต้นหอม
จะบอกว่าพี่เอกจะร้องไห้แล้ว <laughs> ตำหอมเมื่อกี้
จะจามแล้ว
โขลกหอม
โอเคเนาะ
ขนาดไม่ต้อง
ต่อไปคือ
อะไรยัง เครื่องหอม <laughs> เครื่องหอมก็อย่างที่พูดกันนั่นแหละว่ามีอะไรบ้าง
พี่โจกับพี่เอแสบจมูกแสบหน้าแสบตาแล้วนะครับ กลิ่นเริ่มลอยขึ้นมาแล้ว
กลิ่นเครื่องเทศ ลาวแต่ว่าพี่เอ๋ขอพริกไทยนะชอบ
อืม ผัดให้มันสุกนะครับผัดให้มันสุกผัดให้มันเข้ากัน
ผัดใจเย็นหน่อยนะจ๊ะ
ตอนนี้หอมกลิ่นใบมะกรูดขึ้นมาแล้ว กับกลิ่นพริก เหมือนพริกคั่วน่ะพริกแห้งคั่วน่ะ ตอนนี้พี่เอกำลังใส่พริกไทยพริกไทยบด
ใส่ตามชอบนะคะชอบมากชอบน้อยชอบฉุนชอบ
ใส่เพื่ออะไร
พี่เอ๋ชอบ
มันมีกลิ่นเหรอ
มันเป็นสมุนไพรก็เลยใส่ไปงั้นถึงพี่โจถามพี่เอ๋ทำอะไรพี่เอ๋ไม่มีชื่อเพราะว่า จะบอกว่าผัดไก่
มันเป็นสูตรของเราเนาะสไตล์โจ้เอ๋เนาะ
ใช่ คือเราเอาสมุนไพรกินไป
อืม ต่อไปคืออะไรอันนี้
งาขาว
อันนี้คือ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงมันมีขวดที่เปิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวดูพี่เอ๋ พี่เอ๋ใส่งาขาวใช่ไหม
พี่เอ๋ร้องไห้พี่ตำห
โอ้ยแสบจมูก
งาขาวค่ะพี่เอ๋
ขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อยเทใส่มือพี่โจ้ก็ได้มา
ก็เทใส่หม้อก็ได้
โอเค
ก็คือซื้อมาแล้วทีนี้พี่เอ๋ก็เทใส่ขวดไว้
ใส่ประมาณนี้เนาะ งาขาว
ใส่ตามชอบเลยนะคะเราเอา
ชอบหอมๆก็ใส่เยอะหน่อย
พี่เอ๋มีชื่อมาแล้วพี่โจ้
ว่า
ไก่คั่วสมุนไพรแบบลาวๆ
เออ ต้องใส่ลงท้ายด้วยสไตล์โจ้เอ๋ด้วยนะเนี่ย
ไก่คั่วสมุนไพรสไตล์โจ้เอ๋ดีกว่าเพราะว่าไม่มีใครทำเหมือนเรานี่
อืมเราก็เป็นแบบของเราเองดีกว่านะ
เขาก็จะบอกว่า อะไรวะใส่งาขาวด้วย
ใครอยากได้ใครอยากทำตามก็ได้นะ ไม่ได้ห้าม
อันนี้เอาไฟอ่อนนะจ๊ะ
อืม
อย่าเพิ่งแรงให้เครื่องมันหอมๆก่อน พี่โจ้พี่เอ๋จะขอล้างครกหน่อยนะ
หนึ่ง
โจ้เห็นน้ำไหม
เห็น
<laughs> พี่เอ๋เอาน้ำล้างครกมาใส่
อืม มันแห้งไปใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะถ้าใส่ตอนไก่กลัวไก่มันคาวไงเรา เอ๋พี่เอ๋คิดว่า ผัดให้น้ำมันร้อน อันนี้มีแต่สมุนไพรล้วนๆนะคะไม่สงวนลิขสิทธิ์ ใครที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองก็
กล้อง กล้องได้รับไอ ไอร้อนๆขอห่างๆนิดนึง ต่อไปคือ
อุ้ยแมงวันไก่ที่พี่เอกสับเรียบร้อยแล้วสับแล้วก็ล้าง
เอาไก่ลงเลยนะครับ ต้องเปิดไฟแรงไหมอย่างนี้
พี่เอกเปิดแล้ว
ไฟแรงให้มันคาวเนาะ ก็คือผัดให้มันเข้ากับตัวสมุนไพรนี้ใช่ไหมพี่เอ๋ ผัดไปเรื่อยๆเลยเนาะ
พี่เอกขอเปลี่ยนเป็นตะหลิว
ต่อไปคือน้ำปลาร้าใช่ไหม
น้ำปลา ใช่ค่ะ
ปลาร้าปรุงสำเร็จรูปนะครับ
ประมาณ1 ทัพพี เดี๋ยวขาดตกบกพร่องไงเราค่อยชิมกันอีกที
ก็ที่เดิมคือส่วนผสมอิ่มสุข ครัวก็ที่เดิมครัวเปิด สไตล์โจ้เอ๋ครับสไตล์โจ้เอ๋มันเป็นอย่างนี้แหละสไตล์โจ้เอ๋
ขออนุญาตเปลี่ยนหม้อนะจ๊ะ
อืม
เพราะว่า ตัวนี้มันไม่มีฝาปิด
อืมอ๋ออยากให้มันตุ๋นอยู่ในหม้อไปเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครอยากทำตามเราก็ทำได้ ไม่สงวนลิขสิทธิ์แบบไหนก็ได้
แต่ที่พี่เอผัดก่อนเพราะว่าพี่เอต้องการให้เครื่องมันสุกนิดนึงให้มันหอมใช่ผัดให้กลิ่นมันออก
มันหอมใช่ไหม อืม อืม นี่เป็นเคล็ดลับนะครับพี่เอบอกเคล็ดลับแล้วนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหน
<laughs> ไม่รู้จะเคล็ดลับหรือเปล่าเขาอาจจะดีกว่าเรา
ใช่ เผื่อท่านไหนสนใจก็จะได้เอาไป
ค่ะ มัน
apply หรือประยุกต์เอาเองอีกทีหนึ่ง
อันนี้มันเป็นความคิดของพี่เอเนาะคิดว่าถ้าผัดแล้วเครื่องมันจะหอม
อืม นี่
นี่
เดี๋ยวรอปิดหม้อก็ทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกที
เดี๋ยว ไก่สุก 80% ละ
อือฮึ
เดี๋ยวเราปิดหม้อไว้สัก ไม่รู้ว่าเราจะหิวไหมถ้าหิวก็ครึ่งชั่วโมงถ้าไม่หิวก็1 ชั่วโมง
โอเคเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับ
ไฟอ่อน
ไฟอ่อนนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับ โอเค
เรามาอัปเดตกัน อุ้ยน้ำไม่แห้งนะ
น้ำก็ออกมาเรื่อยๆจากไก่นะ
จากไก่แล้วก็น้ำล้างถ้วยน้ำล้างครกพี่เอด้วย
อืม ให้พี่เอชิมหน่อยสิพี่โจชิมก็ได้
อุ้ยให้พี่โจชิมดีกว่า
อยากชิมหน่อย
อยากชิมหรืออยากกินก็ไม่รู้นะ
หอมจังเลยหอมหอม
หอมทุกอย่างที่เราใส่เลยเนาะ
นี่นะครับพี่โจจะชิมแล้วนะ อืม
เค็มไหม
อืม
เค็มได้แล้วเนาะ
มันออกรสเค็มละออกรสเค็มออกรสเผ็ดละ
อุ้ยไก่มันมากพี่โจ้
พอ พี่โจจะบอกว่าเผ็ดจังเลย เผ็ดจี๊ดเลย
พริกแห้งไง
อืม แต่ รสชาติแบบ ใช้ได้ครับมันต้องอย่างนี้แหละ เราไปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับขอตุ๋นให้เนื้อเปื่อยๆหน่อย พี่เอตักใส่จานแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะความโมโหหิว
โมโหหิวแต่ว่าพี่เอกก็จะตุ๋นไปส่วนหนึ่งนะเพราะว่าให้พ่อกับแม่เผื่อกินแล้ว
อืม นี่กินก่อนเนาะ เราหิวใจจะขาดอยู่แล้ว
มันจะถึงพ่อกับแม่ไหมนี่เริ่มเห็นเป็นไก่ตัวเล็กแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ไก่ทั้งตัวเลยใช่ไหมตัวหนึ่งเลยใช่ไหม
ทั้งตัวใช่ อันนี้พี่เอกขอตุ๋นไว้ก่อนนะคะตุ๋นไฟอ่อนไป
มาที่โต๊ะ
ตักมานิดเดียวก่อน
ทานข้าวเรา
เอาสูตรนี้ไม่มีน้ำจิ้มนะเผ็ดมาก
เดี๋ยวพี่โจ้ตั้งโต๊ะแล้วนะพูดผิดพูดถูกแล้วหิวข้าวพี่เอเป็นไงบ้างครับ ชิมแล้ว
หอมมากค่ะ พี่เอบอกว่า
หอมเนาะ
ตะไคร้ไทยหรือตะไคร้หอมเนี่ย
ลงมากินละ
น่าปลูกไว้นะ เพราะว่าใส่นิดเดียวก็หอม
โอ้นั่งไม่ได้
หอมหอมทุกอย่างเลยหอมพริกไทยหอมค่ะ
โชว์ชิมสักคำหน่อยสิ
อาจจะเป็นเพราะว่าเราขุดมาใหม่ๆเนาะ เต็มละ
เค็มละ ชิมหน่อย เนื้อไก่ก็ได้แล้วนะ อืม
อร่อย
อืม
ไม่คิดเลยว่าตัวเองทำข้าวอร่อยขนาดนี้
อร่อยนะ
สูตรนี้ถ้าเผ็ดเนี่ยน้ำจิ้มไม่ต้องนะคะถ้าใครชอบจิ้มกับน้ำจิ้มก็ไม่ต้องปรุงเผ็ดเหมือนพี่เอหรอกพี่เอพริกไทยกำหนึ่งใหญ่ๆเลย
อืม
ขอกินคำโตๆหน่อยนะ
อืมคุณเลย
มัน บังเอิญเป็นไก่แก่
<coughs> โอ้โดนพริกโดนพริก พริกแห้งนี่สุดยอดจริงๆ ถึงพริกถึงขิงจริงๆเลย พี่โจแนะนำว่า ให้มันมีน้ำนิดนึงนะครับ แล้วมันจะอร่อยไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลย
ของพี่เอกก็มีน้ำนิดนึงนะ
อืมแบบนี้แหละ
เขาเรียกคลุกคลิกคลุกคลิก
แนะนำว่าต้องมีน้ำนิดนึง อร่อยมาก
วาบไหมเราจะได้เห็น อร่อยอ่ะ
<laughs> อร่อย พี่เออยากให้พี่โจวาร์ปแล้วแต่พี่โจยังไม่อยากวาร์ปนะครับ
พี่เอกอยากวาบพี่เอกไปกินแบบ
<laughs> ขอแบบสไตล์โจ้เอ๋หน่อยนะวันนี้อร่อย ขอกินแบบมูมามมูมามหน่อยนะครับ
<laughs> ภูมิใจไหมพี่เอกทำกับข้าวอร่อย
อืม แม่ก็บอกว่าทำกับข้าวอร่อย
นะแบบ
<laughs> ก็อร่อย
<laughs>
แต่มันเผ็ดไปนิดนึง
หืม
แต่มันเผ็ดไปนิดนึง แต่อร่อยนะ แต่มันสู้ซ่าดี ก็ว่า มันไก่มันก็โอเคแล้วนะ ถ้าตุ๋นอีกสักนิดนึงให้น้ำเหมือนกับว่า ให้มันเหมือนน้ำอร่อยอร่อยจากไก่มันออกเนาะ
มันจะเค็มดิ
เป็นน้ำซุปเนี่ย เนาะ
เค็มไหม เติมน้ำเอานะ
อืม อืม เดี๋ยวเราไปดูตอนเรากินแล้วกินเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ และแล้วก็เป็นเหมือนอย่างเช่นเคยเหมือนทุกคลิป
อืม
<laughs> เราไม่ได้กินอวดนะแต่ มันอร่อยนะมันก็กินหมดจริงๆ มันก็เหลือแต่กระดูกกับ เศษพริกเศษมะกรูด แล้วก็อะไรอ่ะ กระดูก
พริกมันทำให้เราเจริญอาหาร
<laughs> ตะไคร้ ใช่
ข้าวเกือบหมดหม้อเลย
ไหนดูสิโอ้ยเกือบหมดโอ้โหเรากินข้าวเยอะ
เหลือแค่เนี้ย
ถ้าเห็นในคลิปเราจะตักเติมตักเติมตักเติมตลอดนะครับ
เออ
ก็พี่โจกับพี่เอก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว วันนี้ได้แต่ซื้อซัดซื้อซัด
<laughs> สื่อสาร
<laughs> เพชร ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปเรามาจนจบ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ